สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแข้งใหม่ป้ายแดงของทีมปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้าง ที่เดินหน้าเสริมทัพนักเตะโปรไฟล์สูง เข้ามาเพื่อป้องกันแชมป์ไทยลีกในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง และเพื่อทำศึกลงเล่นในรายการระดับทวีป ทั้งระดับอาเซียนและเอเชีย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนักเตะต่างชาติดีกรีสูง เป็นถึงอดีตกองหลังของทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นก็คือทางด้านของเคอร์ติสกู๊ดกองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร โดยเคอร์ติสกู๊ดนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่เมืองเมลเบิร์น รัฐวิกตอเรีย ทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลีย กู๊ดก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลครั้งแรกกับทีมอะคาเดมี่ของ Box Hill United ที่ตั้งอยู่ในเมืองเมลเบิร์น และเป็นหนึ่งในสโมสรเก่าแก่ของรัฐวิกตอเรีย หลังจากอายุได้ สิบสอง ปี กู๊ดได้ย้ายไปยังนูนาวาดิงซิตี้ เอฟ ซี ที่เป็นสโมสรกึ่งสมัครเล่น ที่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเมลเบิร์น บ้านเกิดของเขาในปี สองพันห้า ถึง สองพันแปด ก่อนจะได้รับทุนการศึกษาให้ไปศึกษาต่อที่สถาบันกีฬาแห่งรัฐวิกตอเรีย ที่เป็นเหมือนสถาบันกีฬาใหญ่ที่สุดของรัฐวิกตอเรียในปี สองพันเก้า ก่อนจะขึ้นสู่สถาบันกีฬาแห่งชาติออสเตรเลีย สถาบันกีฬาระดับประเทศของประเทศออสเตรเลียในปี สองพันสิบ ก่อนที่กู๊ดจะก้าวขึ้นสู่ระดับอาชีพครั้งแรกกับสโมสรเมลเบิร์นฮาร์ตในปี สองพันสิบเอ็ด โดยตอนแรกนั้นเป็นสัญญาระยะสั้น หก เดือน แต่กู๊ดทำผลงานได้ดีในการฝึกซ้อมทำให้โค้ชในเวลานั้นอย่างทางด้านของจอร์จฟานชิปตัดสินใจเซ็นสัญญายาวกับกู๊ดก่อนเจ้าตัวจะได้ประเดิมสนามนัดแรกในศึกเอลีกในฐานะตัวจริงตั้งแต่เกมแรกที่พบกับนิวคาสเซิลเจ็ตที่นี่กู๊ดยึดตัวจริงของทีมได้อย่างเหนียวแน่น ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกม ทำไป หนึ่ง ประตู และสามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย ก่อนพาทีมจบอันดับที่ หก ได้สิทธิ์เพย์ออฟลุ้นแชมป์ แต่สุดท้ายไปพ่ายเพิร์ธกอรี่ในรอบรองชนะเลิศ หลังจากโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ฤดูกาลแรกด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ทำให้ในปี สองพันสิบสอง เจ้าตัวถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ถูกใจฟอร์มดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมาก ดึงตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญายาวถึง หก ปีเลยทีเดียว โดยในฤดูกาลแรกของทีมในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม กู๊ดยังเป็นเพียงดาวรุ่งของทีมสาริกาดง ทำให้ถูกส่งไปลงเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของนิวคาสเซิลเป็นหลัก โดยได้ลงเล่นให้กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของนิวคาสเซิลไป แปด เกม ทำไป หนึ่ง ประตู โดยทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรกในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ หก ประตูต่อสี่ และ หก จาก แปด นัดนั้นกู๊ดได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมของ ยู ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ก่อนที่ในครึ่งหลังของฤดูกาลจะถูกส่งไปให้กับแบรดฟอร์ดซิตี้ทีมในลีกทูในเวลานั้นยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งผลงานของกู๊ดกับทีมเจ้าไก่แจ้ในลีกทูนั้นค่อนข้างได้รับโอกาสน้อย แต่ในบอลถ้วยรายการต่างๆนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะกู๊ดเป็นตัวหลักของทีมในฟุตบอลถ้วยของอังกฤษทั้ง เอฟ เอ คัพ แคปิตอลลีกคัพ หรือคาราบาวคัพในปัจจุบัน และ อี เอฟ แอล Trophy คัพ โดยเฉพาะในถ้วยลีกคัพที่กู๊ดนั้นมีส่วนร่วมกับทีมตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นต้นมา ในเกมที่แบรดฟอร์ดนั้นพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมดังกล่าวนั้นกู๊ดเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทีม ซึ่งแบรดฟอร์ดนั้นสามารถพลิกล็อกโค่นไอ้ปืนใหญ่ร่วงตกรอบไปได้ หลังจากที่เสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง และโดนจุดโทษเอาชนะไปได้ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของแคปิตอลลีกคัพซึ่งพวกเขาสามารถพลิกล็อกเอาชนะแอสตันวิลล่าจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ จากผลสกอร์รวม สอง นัดที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง และบุกไปแพ้ที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง โดยทั้ง สอง นัดกู๊ดนั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายทั้ง สอง เกมเลย พร้อมกับลงสนามเต็มเกม เก้าสิบ นาทีเลย โดยแอสตันวิลล่าชุดนั้นอุดมไปด้วยแข้งชื่อคุ้นหูมากมายทั้งฟาเบนเดลฟ คริสยองเบนเทเก้ กาเบรียลแอกบาราฮอ ชาวเอนซอกเบีย รอนฟา อังเดรสไวมัน คีแลนคาร์ก แมทธิวโรตัน และดาเรนเบน แต่แบรดฟอร์ดนั้นก็สามารถเอาชนะพวกเขามาได้ และผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์แบบเหนือความคาดหมาย ไปพบกับสวอนซีที่มีไมเคิลลาวดูฟเป็นกุนซืออยู่ณขณะนั้น โดยในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นั้น กู๊ดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างต่อเนื่อง และได้ดวลกับนักเตะชื่อดังมากมาย ไล่ไปตั้งแต่กองหน้าที่ฟอร์มฮอตในปีนั้นอย่างทางด้านของมิชู ทางด้านของแอชลีย์วิลเลียม กีซุงยอง เบนเดวิส โจทานเดกุสมัน ปาโบเอนันเดส ซึ่งสุดท้ายแล้วแบรดฟอร์ดของกู๊ดนั้นก็สร้างตำนานเทพนิยายพลิกล็อกไม่สำเร็จ แพ้สวอนซีไปแบบยับเยินด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ โดยได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้น โดยสรุปตั้งฤดูกาลนั้นกู๊ดนั้นลงสนามให้กับแบรดฟอร์ดไปทั้งหมด เก้า นัดรวมทุกๆรายการ และยังลงเล่นในฐานะแบ็กซ้ายเป็นหลักถึง ห้า นัด โดยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับแบรดฟอร์ด กู๊ดกลับไปเล่นให้กับนิวคาสเซิล ยู ยี่สิบเอ็ด ต่อในช่วงท้ายฤดูกาล โดยเป็นการลงเล่นเพิ่มอีก สี่ นัด เป็นแบ็กซ้ายไป สาม นัด ทำให้รวมทุกนัดรายการนั้นในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม กู๊ดลงเล่นไปทั้งหมดถึง ยี่สิบเอ็ด เกม โดยลงเล่นแบ็กซ้ายไปถึง สิบ นัดด้วยกัน โดยหลังจากที่โชว์ฟอร์มกับแบรดฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ นั้น กู๊ดถูกเก็บไว้เป็นตัวเลือกของทีมในฐานะตัวสำรอง และมีชื่อในมานั่งสำรองตั้งแต่นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนั้น ในนัดที่ทีมสาริกาดงบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์แบบยับเยิน ก่อนจะถูกส่งลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในเกมลีกคัพหรือคาราบาวคัพในปัจจุบันที่พบกับมอร์แคมป์ทีมจากลีกทู ซึ่งเขานั้นลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงตลอด เก้าสิบ นาทีเต็ม พาทีมเก็บคลีนชีทและชนะคู่แข่งจากลีกทูไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นกู๊ดก็ยังคงต้องลงไปเล่นให้กับทีมนิวคาสเซิลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นหลัก โดยกับ ยู ยี่สิบเอ็ด นั้นกู๊ดลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัด และลงเป็นเซนเตอร์แบ็กถึง เจ็ด นัด ก่อนที่ในครึ่งฤดูกาลหลังจะถูกส่งตัวไปให้กับดันดียูไนเต็ดทีมจากสกอตติชพรีเมียร์ลีกยืมตัวไปใช้งาน ที่สกอตแลนด์นั้นกู๊ดเหมือนจะกลายเป็นนักเตะตัวหลักของทีม หลังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมทันที และยังทำได้หนึ่งประตูในเกมที่เฉือนเอาชนะคิมานอกไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง แต่หลังจากนั้นลงเล่นไปเพียง ห้า นัดเท่านั้น กู๊ดก็ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงาน จากการลงเล่นรับใช้ชาติทีมชาติออสเตรเลียนัดแรกในชีวิต ที่พบกับทีมชาติเอกวาดอร์ทำให้ไม่สามารถลงเล่นในเกมที่เหลือของฤดูกาลได้ ฝากผลงานไว้ที่เดวิสกี้เพียง ห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตู ด้วยการบาดเจ็บกับทีมชาติออสเตรเลียนั้นเรียกว่าทำลายความฝันของกู๊ดจนหมดสิ้น เจ้าตัวมีปัญหาอย่างหนักจนสุดท้ายกู๊ดต้องพักรักษาตัวยาวนานมากถึง สี่ร้อยยี่สิบหก วัน หรือ หนึ่ง ปีเศษๆเลยทีเดียว และกลับมาเล่นลงเล่นได้อีกครั้งกับนิวคาสเซิลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า แต่มันเหมือนกับฝันร้ายยังไม่จบ เพราะกู๊ดที่กลับลงเล่นได้แค่เพียง สอง นัด กลับต้องโดนอาการบาดเจ็บที่สะโพกเล่นงานอีกครั้ง คราวนี้กู๊ดต้องพักนานถึง สองร้อยสี่สิบสี่ วันเลยทีเดียว กว่าจะกลับมาได้ต้องรอถึงช่วงท้ายฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่กู๊ดได้กลับมาลงเล่นกับทีมนิวคาสเซิลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แพ้ให้กับเวสต์แฮม ยู ยี่สิบเอ็ด ไป หนึ่งประตูต่อสี่ ก่อนจะได้ลงเล่นอีก สอง เกม หลังจากนั้นรวมเป็น สาม เกม แต่ทุกเกมกู๊ดลงเล่นเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีแรกเท่านั้น และถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง ต่อมาในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด พลพรรคทูนอาร์มี่ต้องตกชั้นลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ และการตกชั้นครั้งนั้นนิวคาสเซิลตั้งเป้าที่จะเลื่อนชั้นกลับมาให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำให้พวกเขานั้นไม่พร้อมที่จะเสี่ยงใช้งานดาวรุ่งที่เพิ่งหายเจ็บยาวกลับมา ทำให้กู๊ดมีสถานะเพียงแค่นักเตะดาวรุ่งของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม และต้องลงเล่นให้กับทีมสำรองเป็นหลัก แต่นิวคาสเซิลเองนั้นก็ยังคงให้โอกาสกู๊ดลงเล่นในฟุตบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพ ที่กู๊ดได้ลงเล่นในรอบที่สี่ ทางด้านของนิวคาสเซิลนั้นบุกไปเยือนออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมจากลีกวัน แต่นิวคาสเซิลนั้นกลับทำผลงานได้ไม่ดี พลาดท่าแพ้ยับเยินถึง สามประตูต่อศูนย์ ทำให้ต้องตกรอบตั้งแต่รอบที่สี่ และยังทำให้โอกาสของกู๊ดนั้นที่จะลงเล่นในบอลถ้วยนั้นหายไปด้วย ทำให้กู๊ดต้องลงเล่นให้กับทีมชุด บี หรือชุด ยู ยี่สิบสาม เป็นหลัก โดยกู๊ดนั้นลงเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ทำไป สอง ประตู ก่อนที่ในปีถัดมานั้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นิวคาสเซิลจะได้เลื่อนชั้นกลับมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่การที่กู๊ดไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลชุดใหญ่ได้ สุดท้ายตัวเขาต้องย้ายออกจากทีมสาริกาดง และต้องกลับออสเตรเลียบ้านเกิดในปี สอง พันสิบแปด และเป็นทางด้านของเมลเบิร์นซิตี้หรือเมลเบิร์นฮาร์ตในชื่อเก่าอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวที่คว้าตัวกู๊ดกลับเข้าสู่ทีม โดยการกลับสู่บ้านหลังเก่าในชื่อใหม่นั้น หลังจากที่กลุ่มซิตี้กรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรไปแล้วนั้น ในช่วงแรกส่วนใหญ่จะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองเป็นหลัก และเริ่มกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งในฤดูกาลดังกล่าวนั้นกู๊ดลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการ พาทีมจบอันดับที่ ห้า ใน เอลีก และการกลับมาลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงท้ายฤดูกาลทำให้กู๊ดนั้นเรียกความมั่นใจกลับมาและลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยกู๊ดนั้นลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกม ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กู๊ดก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีม ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ทำไป หนึ่ง ประตู และพาทีมคว้าแชมป์เอลีกในฤดูกาลนั้นไปครองได้สำเร็จ พร้อมได้โควต้าไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลถัดมาอีกด้วย และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมกับเมลเบิร์นซิตี้ ทำให้กู๊ดนั้นโดนเรียกกลับไปรับใช้ชาติออสเตรเลียอีกครั้ง ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชีย เกมที่เอาชนะไชนีสไทเปไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายและลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็ม และนั่นคือเกมนัดล่าสุดในนามทีมชาติของเจ้าตัว หลังจากนั้นกู๊ดก็ยังคงลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับเมลเบิร์นซิตี้อย่างต่อเนื่อง โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กู๊ดได้ลงเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรก โดยอยู่กลุ่มเดียวกับทีมจากไทยอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่ในปีนั้นต้องเตะกันแบบ bubble จากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่สนาม บี จี Stadium ซึ่งทั้งสองนัดที่ดวลกันนั้นกับพกับพลพรรคกระต่ายแก้ว กู๊ดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งสองนัด ทั้งเกมที่เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์และ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ตัวเขานั้นไม่สามารถพาทีมเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ได้ หลังจากที่มี สิบสอง คะแนนเท่ากับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด แต่ด้วยเสียนั้นเป็นรอง สอง ประตู เลยต้องตกรอบไปแบบน่าเจ็บใจ โดยในฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กู๊ดลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัด ทำไป สาม ประตู และพาทีมคว้าแชมป์เอลีกเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กู๊ดก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง ตลอดฤดูกาลนั้น โดยกู๊ดนั้นลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม ทำไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนในฤดูกาลล่าสุดนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตัวของกู๊ดและเมลเบิร์นซิตี้นั้นเป็นปีที่พวกเขาได้กลับมาเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก พร้อมกับต้องเผชิญหน้ากับสโมสรจากไทยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นการพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งผลงานพบกันของทั้งสองนัดนั้น เกมที่เล่นในบ้านของบุรีรัมย์ กู๊ดเรียกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม มีสถิติเคลียร์บอลไปทั้งหมด ห้า ครั้ง บล็อกลูกยิง หนึ่ง ครั้ง แท็กเกิลไป หนึ่ง ครั้ง แย่งบอลกลับมาครองได้หนึ่งครั้ง ดวลลูกอากาศชนะไป สอง ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ สี่สิบแปด ครั้ง และจ่ายบอลยาวสำเร็จ สาม ครั้ง พร้อมกับพาทีมเก็บคลีนชีทและบุกไปชนะถึงถิ่นปราสาทสายฟ้าไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง แต่พอกลับไปเล่นที่เมลเบิร์นนั้น เคอร์ติสกู๊ดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และทำผลงานได้ค่อนข้างดี แบ่งเป็นเคลียร์บอล สี่ ครั้ง แย่งบอลกลับมาครอง สอง ครั้ง ดวลกลางอากาศชนะ ห้า ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสาม ครั้ง และจ่ายบอลยาวสำเร็จ สี่ ครั้ง แต่สุดท้ายนั้นทีมมาเสียจุดโทษช่วงท้าย และเป็นโกรันคาวสิทธิ์มายิงจุดโทษส่งให้เมลเบิร์นซิตี้นั้นแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งท้ายที่สุดนั้นเมลเบิร์นซิตี้ก็ต้องจอดป้ายไว้เป็นที่รอบแบ่งกลุ่มอีกครั้ง ส่วนผลงานส่วนตัวของกู๊ดในฤดูกาลที่ผ่านมานี้นั้น ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดลงทุกถ้วยทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ก่อนที่เจ้าตัวจะหาความท้าทายครั้งใหม่กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมที่เขาเพิ่งดวลกันมาในเวทีเอเชียเมื่อฤดูกาลก่อน เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในประเทศไทย และเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมลุยศึกฟุตบอลอาเซียนและเอเชียในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ผลงานความสำเร็จของเคอร์ติสกู๊ดในเกมระดับสโมสรนั้น เจ้าตัวคว้าแชมป์เอลีกกับเมลเบิร์นซิตี้ได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้รองแชมป์ลีกคัพของอังกฤษกับแบดฟอร์ดซิตี้ได้ในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม และติดทีมเอลีกออลสตาร์ที่เลือกผู้เล่นเข้าไปดวลกับบาร์เซโลนาในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเกมนัดนั้นออลสตาร์เอลีกแพ้บาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม และติดทีมยอดเยี่ยมของศึกเอลีก สามฤดูกาลติดต่อกัน ไล่ไปตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ส่วนผลงานของเคอร์ติสกู๊ดในเกมระดับทีมชาตินั้น เรียกว่าติดทีมชาติมาตั้งแต่ชุดเยาวชน ไล่ไปตั้งแต่ ยู สิบเก้า สาม นัด ยู ยี่สิบ สิบ นัด ยู ยี่สิบสาม สอง นัด โดยในชุด ยู สิบเก้า กู๊ดลงแข่งขันในทีมชุดลุย เอ เอฟ ซี ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพ เมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศ ยู เอ อี และพาทีมไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะไปแพ้อิรักด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนในชุด ยู ยี่สิบ เป็นเกมในฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ในปี สองพันสิบสาม ที่ตุรกี โดยในรายการนี้กู๊ดได้โอกาสสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลุยในศึกครั้งนี้ด้วย แต่น่าเสียดายที่พลาดท่าตกรอบตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม ส่วนกับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่นั้น กู๊ดลงรับใช้ชาตินัดแรกในเกมอุ่นเครื่อง ที่พบกับทีมชาติเอกวาดอร์ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมในปี สองพันสิบสี่ แล้วแพ้ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสี่ ในการคุมทีมของอังเกโปเตสโคคู กุนซือไก่เดือยทองคนปัจจุบัน โดยเป็นการลงร่วมทีมกับตำนานทีมชาติอย่างทีมเคฮิล และยังลงเผชิญหน้ากับตำนานเอกวาดอร์อย่างอันโตนิโอวาเลนเซีย แต่เกมนัดนั้นจบเหมือนฝันร้ายของกู๊ดเพราะอาการบาดเจ็บหลังจากจบเกมทำให้กู๊ดต้องช่วยเกมการแข่งขันไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เกมเลยทีเดียว ท้ายสุดท้ายกู๊ดไม่ได้ไปต่อในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานั้นกู๊ดหลุดจากทีมชาติออสเตรเลียยาว จนกระทั่งกลับมาติดธงอีกครั้งในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ออสเตรเลียเปิดบ้านถล่มไชนีสไทเปไปด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นการกลับมาติดทีมชาติครั้งแรกในรอบ สองพันเจ็ดร้อยสิบ วันเลยทีเดียว และเกมนั้นเป็นเกมล่าสุดที่กู๊ดนั้นได้ลงเล่นให้กับพลพรรคเดอะจิงโจ้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของเคอร์ติสกู๊ดกองหลังป้ายแดงของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใครก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ